กี่เลย
บ่ได้คิดย่านเนาะ
คิดยากจังนี้
ซื่อๆอยู่
ชื่อดีๆว่าบ่ได้นึง
เลย พอเราเคยคุ้นเคยแต่ตะกี้กับตอนนี้มันก็แตกต่างกัน ตั้งแต่มาอยู่นี่มีความแตกต่างอยู่บ่น้องแบบว่าแบบมีคนมาจ้องมามองแบบว่าบ่เฮ็ดคิดแบบว่าอยากลักเครื่องลักของไงนะมีอยู่บ่
ก็คือสิมีอยู่ค่ะก็บ่รู้
แบบมันก็มีแปลกมีหยังอะนะแบบว่ามีเสียงก็ล็อกก็แก๊กหยังมีอยู่บ่
ก็บ่ค่อยมี
ฮะกราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุสุสุคนเนาะ กะยินดีต้อนรับซ่องสบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย กะมาพบมาพ่อในมื้อนี้เนาะทางสบุญก็ยังยืนอยู่ตัวหน้าเฮือน น้องแตวคือเก้าพ่อพี่น้องเอ้ย ป้าทางสะพอเราเติมน้ำแรงนะบัดนี้ เติมน้ำหวานเด้อ
สองคืนสองมื้อแล้ว
โอ
เอาน้ำแดงใส่
้ เติมน้ำแดงเด้อบัดนี้รถสู้ชีวิตได้เนาะพ่อเนาะ โดย
แต่ปีเท่าไหร2015
โอ้ แต่ปี 2015เบิ่งเบิ่งเบิ่งน้ำกัน ตาท้ายรถกระบุอันท้ายกระบุมีแล้ว อ๋อเด็กที่ออก 4478เติม อันนี้คือคู่ใจได้บ่พ่อ
แม่น กำลังข้ากับผู้นี้ช่วยไปได้
โดย ซื้อตะกี้นี่จักหมื่นนี่พอ
ประมาณเป็นเงินก็4 ล้านปลายครับ
4 ล้านปลาย
เงินบาทแต่ข้าว200,000ปลาย220,000
หลายปีเนาะ โอ้
งัวสามโตวพอ
รุ่น
ขายงัวชิ
ขายงัวซื้อรถคันนี้สามโต
แม่นแต่ แม่น
อ๋อแต้วเอาบ่แต้วสิออกให้นี่ นี่ น้องแต้วยิ้มเป็นแป้นเลยน้องแต้ว
จะโดนแล้วแต่ปี2015
เขานั่งมีคันหนึ่งสีแดงเป็นเอิ้นรถเว็บโคลาวนะพอเนาะ
เนี่ย
แต่ขายแล้วขาย8,000ซื้อ16,000เต็มบ่
เราเต็มส่งไว้
โอ
บางเทื่อมันหลักหัวบางเทื่อเขาบ่ได้มัด
้
หมูไข่เลยเขาดูดเอา
มีบ่นั่นน่ะกะ
นี่
โอ
จอด้ไว้
รุ่นก็เจ้าลักดูดเอา
มันแล้วก็เติม บางเทื่อจอดไว้เขาดูดเอาเขาบ่มีจะเห็นไหม เนี่ยเขาเอากะ
ใจดีได้ยาย
ฮะ บ่ได้เหลือก็เอาเมื่
เดี๋ยวใส่คันนี้ได้ป่ะ
อไว้
คันนี้ของไพ่อะคันนี้
มันเบิดใส่อีก มันเบิดแล้วก็ใส่อีก
บ่พอคันนี้ของไพ่นี่
ของ ลูกผู้เฒ่าหั่นเด้
ปูเท่าๆนี่ว่าของบ่าวนี่ป่ะ
ของผู้เฒ่าหั่นเด้
โอ้ปูผสมปูน โดย
ได้เบิดผัดมันเที่ยวมันหัวเอาเบิดแล้วบ่ได้ใส่อีก
อ่ะ ตัดภาพมาบัดนี้เมื่อกี้นี่มีอยู่สองห้อง มาบัดนี้ อ๋อหนึ่งสองสามสี่ห้า ปุ้ยดูว่าไวดี เนาะ โอ้ย น้องแตวก็นั่งแยงพอสร้างอยู่ตอนนี้ เห็ดก่อกำแพงงามแท้พอแล้วเนาะ
บังมาบังมากำลังอุ่นไปอุ่นไปเลย
หึ
บอกว่าบ่เห็นลมพัดเลย
เลย เวียนลมพัดเลย อ๋อสบายด
เออสบายดีี
อ่ะขนม ไอ้ให้ทางพอสร้างกินนะ
เลย
แกนะพอสร้างนะแซ่บได้ขนมนี่
ยังลมอยู่หน่อยนี่มันก็ขึ้นแล้วนี่
อันนี้เอาไว้ให้ลูกตัวนี้
ไปลูกขนมพ่อมาแล้วพอสร้าง
เตียงเนี่ยนั่งนอนอยู่ห่มนี่ก็โอ้ย มันบ่มีลมโอ้ย
โอ้ กำลังแย่งกำแพงนะบัดนี้ โอ้บัดนี้ไม่ได้มีห่มแล้วบัดนี้ห่มนั่งกินข้าวกินหยังเลย
โอเค
นะขอบใจขอบใจ
กินขนมห้องท้อง
กินหอมเด้อ
เอาเมื่อแล้วบ่พ่อ
ลองมือรถ
โอ้ลองเบิ่ง โอ้กูบอกขนมมาให้กินบัดเมื่อปะโอ้เนาะ โอ้ย
แข่งขนมม้วนเนาะ
บ่แค่ไหนกินลองเบิ่งขนมนี่แซ่บแซ่บ
เห็นเอาขนมจะให้รถจะเมื่อรถยันแข่งขนมบ่วะ
ลิ้นมาลงแนบ
แล้วชอนตรงลำบ่ ชอนตรงลำ
ลิ้นมาลงแนบ
ทิ้งบ่ทิ้งบ่
บ่น้ำมันกั้น แบบไอ้เย็น
โอ้ลังเจ้าโหเทียนตายไปจ้า
เมื่อนั้นก็ติดไงก็ไปเลย
กินขนมห้องท้องก่อน
เด็ดไปนำกินไปนำ
โอ้มีกาแฟด้วยเนาะพอเนาะ ช่วงกาแฟฮ้อนเนาะแต่เนาะ แต่ว่าบ่ฮะบ่ โอ้อย่าดิ หญิงโน่นไหนเฮ็ดน้ำบ่ได้เด้ เริ่มอุ่นแล้วนี่ เอาอีกสองสามห้องนี่ก็อุ่นช่วยๆเดี๋ยวบาดนี้มานั่งบัง หาน้องแตวบ่เห็นนะบาดนี้
ลูกชาย
ดังไฟสบายเลย
นั่งไฟสำบายได้บัดนี้เอา
อืม
ตอนแรกมานี่นั่งทั้งนี้ก็ได้เอาโต๊ะเอาหยังมานั่งเนาะ ก็เย็นสบาย เป็นอะไรแต้วความรู้สึกตอนนี้ เห็นเฮือน
ดีใจ
ดีใจ
เลย
เนาะบ่คิด ว่าสิได้ปานนี้เนาะ
เพื่อนกับกำแพงขึ้นพร้อมกันแล้วเนาะ
ว่ามาพร้อมกันเลยเนาะ
ก็ขึ้นพร้อมกันรอป้า
โอ้ย เพื่อนกับกำแพงขึ้นพร้อมกัน
ว่าสึกเล็ก
ก็ถึกเด็ก เฮาน่ะขนมนี่นะมักกันดากินกับโอมติน
อืม
โอมตินแล้วก็กาแฟ
เอาหนึ่งจำเนาะ
โดย <laughs> บอกไปว่า คิดไปก่อนนะมันยังแบบมันบ่มี
ขึ้นหอดต้นเขากอหน่อไม้
ฮะ
ขึ้นหอดต้นเขากอหน่อไม้
เป็นยังไงวะกินฮอดเกินข้าวก่อนหรือไม่เฮ้ย
ต้นเขากอหน่อไม้อยากกินข้าวก็บ่ได้กิน
โอ้
ครับนาก็ยังสิคือทอดมันอยู่
เออ เนาะคิดฮอดยังแบบนี้ว่าคิดฮอดแบบมันกินแนวแซ่บๆไข่เนาะยังคิดฮอดตอน ไอตอนเงินเข้าก็ไม่เมื่อยว่ะ
ตอนเฮาเมื่อยๆเฮากินนี่มีแฮง
เธอไปกินอยู่ก้อนน้ำไม้ใช่จ้ะ
อืม <laughs> บ่ได้ไปแล้วน้องแต่ว่าตอนนี้
ปีหน้าก่อนปีนี้หมดแล้ว
ปีหน้าก่อนปีนี้เบิดแล้วหน่อไม้ ยำแดงนี่มีหยังในบ้านเจ้าขาย
ก็มีแต่มักถั่วมักแตง
ทวงแตงบัดนี่เนาะมักชะดีเนาะหน่อยนี่
โดย
ไข่มันแดงอยู่หน่อยเขาปลูก
โอ้
หมู
หมู
โม่ก็
หมักมูนี่ถ้าบ้านหมักมูก็บ้านหมักมูแท้ๆได้
บ่อยากสูนั่นได้ของมือนี่
โดย
เขาจะปลูกใส่อันสวนอ้อยของมือนี่ แม่มันสบายมันเขาไปกินหรือเปล่า มัน
อืม
แบบว่าเขาเสียบจะกับผู้อ้อยมันบ่ตายแล้วบ้านมันเขาใช้ปุ๋ยอ้อย
โดย เขาหันเคย บุกหมักมูแต่ปลูกได้บริครัวให้น้องครัวให้ เอาไปไทยก่อนตอนนะปีนะ แต่น้องครัวเอาได้ขายได้ จนได้ไม่แต่น้องได้ขายหมู
ยังบ่ฮู้วิธีปลูกน้องโมตัวเอง
ก็เจ้ากล้าเบี้ยก่อน
มักโมปลูกง่าย
กล้าเบี้ยก่อนแล้วก็จะเอาไปลงคุมมันง่าย
จะได้ไปปลูกอะไร
โดย เขาสิใช้แบบอันยังใส่อันคล้ายๆบ่ออันไข่นี่แหละคล้ายๆคือแตะไข่เนี่ยมันเป็นยางกล้าหั่นก้อนแล้วก็จะมันเป็นเบี้ยขึ้นมาจะลงขุม แต่มุดมันจังบ่ได้เอานาในหมู่เข้าไปได้พอ ย่างบัดนี่
แถวบ้านเขานี่ ได้ครับปลูกนะ
อ๋อ
มันโม่มักเชอรี่แถวน่ะ
หิวเข่าวปะจ๊ะ
ก็บ่กินแล้ว
กินได้ <laughs> เออหิวเข่าวนะ มื้อนี้อะแด้วจะก่อยเนาะมื้ออื่นเทคาน
เดินไปย่อเสาโรงเรียนมา
โอ้ มื้อนี้เสาโรงเรียน
ไปทางในนี่เลยเนาะ
จักโมงพอยอเสาโรงเรียนนี่เพิ่นมีเวลาคือกันบ่
จังหวะ
แบบว่าคือนี่คือย่อแบบสามัคคีในบ้านเฮานี่บ่ แบบร่วมจิตร่วมใจมื้ออื่นแต่ก็ไปพุ่นบ่แต่ ไปกินซอยเพิ่นบ่ ทางเบิ่งเนาะ เบิ่นก็ หลายเบียก จักเพิ่นมือเพิ่นปงหญ้าปูมุนเลยได้ผู้อื่นนี่อยู่บ้านน้ำพุนี่ หญ้าปูเพิ่นมรณภาพไปตั้งแต่เมื่อวันที่15
เดือนนี้บ่เพิ่นเสีย
โดย อาทิตย์หนึ่ง มือนี่แม่นมือ
ส่งสการ
บ้านทรงสการหรือว่าบ้านเฮาเอิ้นวันแบบภาษาบ้านบ้านเฮาเนาะ แต่แบบเขาเกี่ยวกับอาครูบาอาจารย์นี่ทรงสการเพิ่นว่าจังไดพอ
จะมาปกศพบ่หรือเนี่ย
<laughs> ผมชอบเนี่ยพ่อ
กันว่า คนละหัดเฮาว่าตายเพิ่นว่านิพพาน
โดย
ก็นี่ยากอยู่
ถ้าว่า
แต่พอท่านนิพพานแล้ว
เนี่ยพ่อนี่เพิ่นกับมรณภาพเนาะแต่บ้านเฮาเอิ้นว่าภาษาคนบ้านเฮาธรรมดานี่คือคนทั่วไปก็ว่าเสียหรือว่าตาย
มรณภาพ
ส่งสการเนาะแต่ว่าบ้านเฮาเอิ้นแบบว่าคนทั่วไปถ้าว่าเป็นคือทั้งครูอาจารย์นี่เพิ่นก็เอิ้นอีกแบบนึง
ฮักคือว่า ครูบาครูมือนี่ก็เพิ่นบ่ได้เอาเมียนเพิ่ง
แม่น
แต่กี้แต่ก่อนนี่เป็นปีก็ยังมีเด้
3 เดือนบางทีก็
เอาเมียนอยู่หั่นแหละ
แต่นี่อาทิตย์หนึ่ง
อันนี้อันเร่งรถเอาลงรถของมัน
โดย นั่งแต่ก็นั่งแต่ไปเลาะลงไป มาเลาะลงฟังนี่งาม โอ้ เราบังกำแพง แผนกผสมปูน โอ้เนาะ อย่างมาอย่างมาเต้หมากจกนี่แพงเนี่ยเนาะ งายเงิบมาได้แถวโพเราอะ
ทางนั้นเอาใหม่ลง
หืม
ทางนั้นเอาใหม่ลง
บ่ทางนี้ดิ
เด้ในคลิปเพิ่น
ยังอยู่
คลิปเพิ่นวัด สาเราสร้างมาเห็นมี เป็นคลิปเพิ่นได้
เลย อ่ะเนาะ เอาไม้ลงน้องฝนอันน้องฝนเอาไม้ลงน้องแตวเอาบล็อกลง กระแพง
เลยเอาบล็อกเอากำแพงขึ้น
เนาะ เอากระแพงขึ้นทางนี้
เลย
เอากระแพงขึ้นแล้วถ้าได้สาบขึ้นนี่ยังงาม แล้วก็ถ้ามีงบขั้นตอนต่อไปให้ประตูมีเฮ็ดใส่หัวบัวใหญ่ๆนะ
เลย
คือแบบบ่อันคือเฮือนเอื้อยนะกะ
ยังงาม
เพิ่นสิแต่งหัวบัวให้เด้ทางพ่อเพิ่นซื้อให้ แต่งหัวบัวตามหัวเสานี่หัวบัวก็หัวใหญ่นี่บ่แม่น400,000 500,000เพิ่นว่าหัวหนึง จักว่าหัวบัว
บ่แถวนี่นะเขตทางเบื้องมาทางเขาขาย
บ่ดอก
อยู่ในนี่
บ่ซื้อทั้ง350,000แล้วตะกี้ปีกายนี่ปีนี้
ทางแบงอยู่ในนี่ก็บ่แพงเขาขายอยู่นี่แต่เก่า35ชุดก็บ่เกิน70หัวบัวหัวบัวตัวน้อยตัวใหญ่
ตัวน้อยนั่น150,000
แบบเขานี่เขามาใส่แบบนี้เป็นละ
ชื่ออยู่ใช่ใช่มา
อยู่แถวบ้านเฮา
เขาเฮ็ดขายบ่
โดยเฮ็ดขายมาไม่แต่เฮาซบเขาเลยนะ
เออมากระเทใส่เลยแหละ
โดยมาเทใส่ได้หัวใหญ่ๆ
คือว่า บ่
ฮะ
ชื่อใช้เฮือนนี่คือบ่35 40
35เดือนนั้นไม่เที่ยวฮะ กับหัวนึงก็งามก็ใหญ่คือกัน
ก็ไง
ก็ถือแค่ทางนี้เนาะ
จังว่าแล้วเขาผลิตนี่ทางเวน
ว่าชื่อ ทางแบงค์มีชื่อเฮาไปชื่ออยู่คำเท้า
โอ้
เฮาชื่อชาอยู่ห้านั่นลุงไป
อ่ะ ใส่ไม่ได้ถือไม่ได้แพง
ชื่ออยู่คำเท้าก็ได้เขาเฮ็ดอยู่คำเท้า
มาใส่
เดี๋ยวเดียวกับหัวบัวในเพื่อนเฮาเลยบ่ พ่อเคยเห็นคลิปในเพื่อนลูกบ่
ฮะ
เพื่อนเฮาจะเคยเห็นคลิปบ่
แต่ว่าไม่ได้ถามแต่เก่า
กับหัวบัวก็คือกันเนาะ
ขี่รถไปทางแม่บอกหินกาวหันทางไปบ้านลูกลิงหันแล้วกองมาหันบัวหันคำสั่งเขาก็เห็นให้อยู่เนาะ
โดย
เพราะว่าเขากองขายดิ
เอาพูดว่าวันคือเคย วันเบ้าเฮือนน้องแต๋วถ้ามีงบเธอว่าได้แต่งหัวบัวให้งาม ก็เผื่อไว้ให้พี่น้องเลย
450,000บ่แม่นดอก
มันแพงหมดแล้วของมือมันก็บ่ได้แล้ว
แพงก็บ่ฮอดดอกบัวหัวมัน
เขาซื้อนั่น350,000แล้วปีกายนี่
เออจำนั้นพอฟังอยู่
บัวใหญ่ๆนะ
ตกก็แต่งเอาเฮ็ดเอาเองก็มีตั้งแต่หัวละ100อันหัวเท่าไหร่400-500
เอาขึ้นมาไล่หัว
<laughs> เสียเห็นมันเห็นแวบๆนั่นเดียว เดี๋ยวไป นี่หัวบัวนี่ แต่ว่าเห็นน้อยนึงแล้วเพื่อนลูกนะแบบนี้วะ
เออ
นี่แหละ350,000ไปแล้วพ่อเอ้ฮะ
แบบนี้แล้ว
ตัวหัวน้อยนั่น ตัวหัวน้อย150,000
ฉันห้าบอกเขาชื่อ
ทั้งบ้านเฮาน่ะแพง
ไปไกลนี่ก็เขาชื่อใส่เฮือนนั่นเด้
แค่วันที่แต่ก็จะวางขายอยู่เนาะ
โอ้ย หรือว่า ขายบ่คือกันเนาะแต่ละหม่องแต่ละบอน มันก็บ่คือกัน แต่ว่าทั้งนี้ถูก แพงเป็นบางอย่างบางอย่างก็ถูกเลย
บ่เขาก็ไปชื่ออยู่พุ่นคือกัน
เป็นโรงงานได้บ่พ่อ
เอออยู่คำเท่าบ้านชีทอง
อ๋อ โดย หาน้องแตวหาเก็บเงินไว้ซื้อหัวบัวใช่ฉัน มีเงินจ้างค่ะพอเราแต่งประตูใหญ่หน้าบ้านอีก <laughs> ห่วยงามเลยเพื่อนขึ้นเนาะ
แม่นแล้ว
ตูบออกบานนี่ เจ๊แตวแล้วบานนี่
ลูกก็เฮ็ดน้อยๆเฮ็ดพอดีเป็นตะแพงเฮ็ดตะงอกเฮ็ดพอดีนั่ง
โดย <laughs> ไปหลังอันน่ะบังลมบางอย่างบ่
นั่งโลก
เพิ่นสิบ่ขึ้นฮอดตูบบ่ไปมัก
คิดฮอดบ่แตว
เพื่อจะได้เนาะ
ฮะ
คิดฮอดทางทีมงานตั้งใจเฮ็ดให้
ถ้าเพื่อนแล้วนี่สิว่างอยู่บ่เฮ้ย
ก็เฮาว่าสิเก็บไว้
สิเก็บไว้ เก็บไว้ใช่หยังเก็บไว้ใช้เก็บเครื่องบ่
ก็แล้วแต่
ถ้าว่าเพื่อนว่าเฮือนซานแล้วเนาะถามสมมุติน้องแตวเพิ่นว่าอยากเก็บไว้ถ้าเฮือนซานแล้วเราอะกินฮอดคือร่วมแฮงร่วมใจทีมงานเฮ็ดขี้ได้ขนาดฝนตกหีหัวลงใส่กับบ่ชนเหรอ ยังอันใดเป็นคุมอยู่รุมอันอยู่กลาง แต่ นู้นอยู่ขอบบาดนี้ง่ายผลมาเรียบร้อยแล้วแหละ กะนี่เนาะ ตอนนี้ทางพ่อเพิ่นเฮ็ดกำแพง กะดูว่าไว้อยู่ไว้พี่น้องเอ้ย จวดเจียด ทันใจ ทันเวลา หาคนเรากะ ห้องไฟห้องมัน ถ้าเวลาเฮ็ดนี่ก็แทบสิบ่ได้ฮู้จักกันเลย ปูน้องแต๋วยังเดือลายอยู่บ่พ่อ
ยังจะชอบอยู่หั่นบ่ มันบ่สิบ ปูนนั่นแหละ
ยังไม่นับเบิ่ง เพราะที่พามไว้นี่ ถ้าว่ามันเบิด ถ้าขั้นตอนที่ว่าพ่อได้เฮ็ดเฮือนพุ่นเฮาสิเอามาที่มันมีงบมันอยู่นำเฮาตอนนี้ถ้ามาไว้แถวนี้ก็ย่านฝนตกลงมาใส่ ไปซื้อโรงงานด้วยนะเอามาเทื่อละ5 สอบ <laughs> อ๋อมันหนักเนาะ โรงงานนี่สอบเท่าใดก็เพิ่นเว้าแต่
60บ่
60บ่พ่อ อาจจะเคยเฮ็ดงานโรงงานบ่
65 บ่หรือ60
จะเคยเฮ็ดบ่
เออตะกี้เฮ็ดแล้ว
อ๋อ
แต่ราคาปูน25,000
เคยเฮ็ดตั้งแต่ปูน25,000
ก็ตั้งโรงงานใหม่ๆเขา7-8
ป้า
ปีพุ่นอยู่หั่น
แม่นดีได้แต่กี่ปูนสอบหนึ่ง25,000หนึ่ง
หาก็ย้ายช่องปี3 ปีนี่
ตอนเจ้ายานี่เพิ่นขึ้นราคาสอบเท่าไหร่
คือว่า35บ่
35,000ตอนนี้เขาซื้อห้านค้าทั่วไปนี่บ่แม่น75 80พุ่นบ่ตอนนี้
เออพุ่นแหละ
เกือบแสนเนาะ
เอาปูนนี่บ่
ผลิตเป็นเงินโตนโตนหนึ่ง2,000ปลาย
2,020อัน220,000ตะกี้เนาะ1,000เนาะ เงินกีบ
2,000ปลายกี่พัน
โอ้
แบกเนาะ พี่ชื่อเลย
ต้องการปูนยืนคุมาเนาะน้องแต้วหิวมาให้เราอะ
หลายทำไร คือคู่มือนี่แบบ 10,000บ่ต่อโตนหนึ่งคู่มือ
เสานี่ก็ สิฟังทั้งหน้าและก็ข้างเพื่อนสาวลำฝนอีกเทื่อนึง
เงินเดือนก็บ่ได้หลายดอกเพิ่น300,000 200,000
ตะกี้เห็นไหม
เออหาเก็บไป้
โอ เดือนหนึ่ง200,000 300,000แต่ว่ายังความที่ว่าเฮาบ่มีแต่ก็เฮ็ดไปเนาะ
เฮ็ดไป
ดีกว่าอยู่แล้วล่ะว่าขอโทษตะกี้เฮามีเงินแสนเฮามีเงิน500,000ถ้าเฮามีเงิน5 ล้านคุมื้อนี้ได้พอเอ้ย
โอ้สำคัญเงิน5 ล้านคู่มือนี่แหละ
โดยเฮาแม่นว่าเฮาดูถูกเงินเนาะ บ่แม่นสิ่งของที่ว่าคุมื้อนี่เงินล้านหนึงนี่ เฮาเข้าตลาดนี่ถ้าว่าซื้อซีนแน่ ซื้อของแล้วพวกปลาเผาแน่นี่ได้อยู่2-3อย่างเงินล้านหนึง
เท่านั้นแหละ
แต่ว่าตะกี้นี่ห่วยได้เงินล้านนี่รถเจ้ากระบะนี่ยันล้นอยู่
โอ้ย
<laughs> บ่คือคุมื้อนี่ น้อย
เจ้าจะครอบครองเงิน200,000 300,000
แต่ส่วนปูน โอเค ถือว่าแล้วเนาะ เบิ่งเวลาเฮาได้ป่านนี้ถึงเวลาเลิกเรียนคือกันได้ค่ะวันนี้ แต่ช่วงวันปกตินี่อยู่นำมีมือเอาดินเขาก็น้องแตวได้อยู่มืดกว่าหมู่เลยมื้อนะ <laughs> เดี๋ยวมื้อนั้นน้องพิงเพิ่นบ่ได้เข้าโรงเรียน เมื่อใดเพิ่นเข้าโรงเรียนนี่แม่นได้กลับไว้
กลับไว้เลยเนาะ
โดยต้องได้มื้อหับเพิ่น บ่ให้เกิน3:30เมื่อฮอดโรงเรียน
เอาเฮ็ดบัตรพีนบ่
เรียนอยู่ซิโน่พอเอ้ยเรียนเป็นเดือนจ่ายเป็นเดือน เดือนละ1,200,000
โอ้
ฝากให้เพิ่นเลี้ยงเด้อเด้ ต่างเรียนต่างฝากให้เพิ่นเบิ่ง
ดูแลแล้ว
โดย เพิ่นเลี้ยงข้าวสองเวลาตอนเช้ากับตอนเที่ยงอาบน้ำให้ เนาะเอานอนเอาหยังอยู่หันเลย
จัดมา
ทางมีความรู้อยู่หันนำกันเลย ว่าสิลูกใหญ่นี่สิบ่ได้ขายนาบ่เฮาวะ <laughs> แล้วแต่เอาเนาะ ตะกี้คือว่าได้คือคุมื้อนี่ยันได้ขายนาอยู่เฮาอะ บอกขายนาก็บ่ได้มีนาให้เพิ่นขายใช่นะ เดี๋ยวว่าใกล้แล้วแต่ว่าใกล้สิอุ่นแล้วบัดนี้กำแพงเฮือนซานเจ้าเนาะ โอ้ของพ่อเพิ่น โอ้ เหลือ หน้าหนึ่งสองสามสี่สี่ห้อง แล้วก็ทางดังสาม ทางดังนี่บ่แดงอะสิแล้วบ่จ๊ะ เนาะ พอทางพ่อเพิ่นเฮ็ดไว้ คอนกลุ่มกุ้มบาดนี้ ตอนแรกมีหยังกินแต่
ก็มีของกินอยู่บ่
ที่รวมมิตรเห็นบ่
แม่น
มีทางอหย่างก็ปลาดุก ไส้กรอก
เลย
แล้วก็ปลาปิ้งตับ
เลย
ครบเซฟเลย สามมีห่อสามเมนูเลย
แม่น
ยิ่งกว่าสามเมครัวปลากระป๋องอีก
ปลาฟองเบิดแล้ว
บ่ได้ว่าปลากระป๋อง
ยังแต่ไข่
เดี๋ยวแต่ใคร อุ่นใจแหละวันนี้พอมีกำแพงเขากับมีความปลอดภัยปลอดภัยปลอดนะไม่ปลอดภัย ปลอดภัยไปอีกเนาะ ตะกี้อะเอ้ยเข้าห้องน้ำเนี่ยตอนเพื่อนเอ้ยโล่งนะตอนมันมีกำแพงนะพอห้องน้ำเอ้ยมันสิอยู่นอกเลยนอกเพื่อนน้ำฝนนี่ คิดระแวงได้เวลาของเข้าห้องน้ำ
คือสิมีคนมาทางหลัง
แม่นแต่ว่าพอมีกำแพงนะวันนี้บ่ได้คิดย่านอุ่นใจ วันนี้แบบเฮาเข้าห้องน้ำคือสิเขาเจ้าปีนก็คือสิบ่ปีนขึ้นมาง่ายๆนี่คือการเนี่ยเพื่อเขาสิปีนขึ้นไปได้นี่
เขายังคิดเวลาเขาลุกมาเหี่ยวมาหยัง คิดคือสิมีคนมาอยู่ทางหลัง
ไม่ใช่อัดปากไว้อยู่ขึ้นน้ำหนังนี่บ่
แม่นคิดยาก
<laughs> คิดย่าน
เขาเป็นแม่ยิงนะเขาคิดยาก
แม่น
มีห้องน้ำแล้ว คันว่าสิเข้าป่าก็บ่ฮ้านนึงเดี๋ยวนี้ ย้าน
<laughs>
ย้านหมู่มาทางหลัง <laughs> ตะกี้เลยว่า
เออ บ่ได้คิดย้านเนาะ
คิดย้านจังนี้
ซื่อๆ อยู่
ซื่อดีๆ โว้บ่ได้นึง
เลย เพราะเฮาเคยคุ้นเคยแต่ตะกี้กับตอนนี้มันก็แตกต่างกัน ตั้งแต่มาอยู่นี่มีความแตกต่างอยู่บ่น้อง แบบว่าแบบมีคนมาจ้องมามอง แบบว่าบ่เฮ็ดคิดแบบว่าอยากลักเครื่องลักของนี่นะ มีอยู่บ่
ก็คือสิมีอยู่ค่ะ ก็บ่ฮู้
อ๋อ แบบมันก็มีแปลกมีหยังอะนะ แบบว่ามีเสียงกะล็อกก๊อกแก๊กหยังมีอยู่บ่
ก็บ่ค่อยมี
เดี๋ยวนอนกลางคืนได้ยินเสียงคือคนย่างคนหยังนี่
บ่
บ่มีบ่
บ่มี
อ๋อ
เฮาก็อุ่นกว่าอยู่พุ้น
อยู่นี่อุ่นกว่าอยู่พุ้น
แม่น
เอ้า อยู่พุ้นในบ้านไหน
ก็มันแตกต่างกัน
แบบใดเนาะ
มันอยู่บ้านอยู่ แต่ว่ามันก็ไกลทุ่งนา มันสิเปลี่ยวกว่า
แต่อยู่นี่หั่นแคมทางเนาะ แคมทาง แต่ว่าพอหันมาทางนี้ก็เป็นป่าบัดนี้ แต่ว่าอุ่นกว่า อุ่นที่ว่าเจ้าว่าคำว่าอุ่นกว่านี่มันแบบว่ามันเป็นที่ของเฮาเอง เป็นของเฮาเอง มันแบบบ่ระแวงเนาะ
ใกล้วัดแน่ สบายใจ
ตามความชอบเจ้านี่มักเข้าวัด เป็นแบบวันศีลวันหยังมักลงอยู่บ่
มักเข้าวัดเป็นหลัก มัก
อ๋อ แบบเดียวกัน คือเอื้อยนี่ เป็นไปได้ถ้าบ่มีหยังขัดข้องนี่วันศีลนี่แทบจะลงคู่ศีลแหละ ได้ทำบุญทำวัดทำวา ถือว่าโอเค
อยู่เวียงนี่ ทุกวันศีล หัวหน้าสิบอกให้เฮาลงคู่มื้อ เพราะว่าเพิ่นเห็นว่าเฮาเสียหลายๆ อย่าง เพิ่นบอกแต่เฮาไปทำอิดว่าต้องลงวัดคู่วันศีล เพิ่นก็บ่ได้ฮ้าย มีแต่ว่าเพิ่นบอกว่าให้เฮ็ดความดีไว้ตลอด
นั่นแหละเนาะ
เลยเพิ่นสุดดี
ความดีของเฮานี่แหละ ก็เลยคือตอนนี้แหละ แม่นบ่พ่อ เออ <laughs> เออ เราตั้งแต่พอเรา คนดี ตกน้ำบ่ได้ ตกไฟบ่ไหม้ ลองดูละว่าพ่อ ละว่าโยนลงดู <laughs> สิบ่เอาหยอบละ <laughs> อิหยัง ตกน้ำบ่ไหลได้ เพราะว่าเฮาบ่ได้ลงน้ำ เพราะว่า
อยู่เทิงเนาะ
อยู่เทิงพี้ <laughs> ตกไฟบ่ไหม้ก็บ่ได้ บ่ได้ สิได้อยู่ใกล้ไฟเนาะ มันก็บ่ไหม้เด้ มันได้เพิ่นจูดไฟมาเล่นนี่
ไฟมอดมันแล่นเข้าเนาะ
โดย <laughs> ก็แบบนั้นแหละเนาะ พอหยอกกัน ให้พี่น้องเว้าหัว กะสิประมาณนี้ กำแพงเฮือนน้องน้ำแตว เฮือนน้องแตวกะ หรือว่าความปลอดภัยก็มีหลาย เพิ่มขึ้นอีกไว้พี่น้องเอ้ย กะน้องก็อุ่นมุกอุ่นใจเนาะ นี่แหละต้นหมากนี่เราแหละนี่ ต้นหมากไฟเรานี่ ลองเบิ่ง FC ว่าฮอดยามหมากไฟเป็นหมากนี่ สายบุญยังสิมาหาน้องแตวอยู่บ่นี่ก็ขึ้นกับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าหมากไฟเป็นหมาก ถ้าทีมงานยังมาแบบนี้นะ รับรองว่ายังบ่ได้สุกซ้ำ เบิดก่อน <laughs> อีหลีพ่อเอ้ย ถ้าว่ายังมาหาฮักแพงกันคือตอนนี้เนาะ แต่ว่าเฮาก็ระหว่างที่ว่าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานแล้วนี่ก็มาอยู่ แต่อาจสิมาบ่ดุคือแบบนี้แตวเอ้ย โดยก็คือเฮ็ดมาหลายหลังแล้วเนาะ ที่ว่าสุดซอยมานี่ก็ผ่านมาหลาย แต่วันพ้นชิมก็ห่วย มันนับไปแล้วก็บ่แม่นน้อยๆ เนาะ ก็ไปหาอยู่โดนๆ ไปเทื่อนึง แต่ก็แบบคือน้องแตวนี่ตอนนี้ก็คือเริ่มเฮ็ดสร้างเฮือนสร้างซานหรือว่าเฮ็ดกำแพง คือทางเฮาก็ได้เข้ามาหาทางน้องเพิ่นเกือบว่าเราเกือบแล้วซุมื้อเลยพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ไปท่านน้องเอ้ย เอื้อยสิได้เมือฮับน้องพิงก่อนเด้อ โดย มีแต่ว่าจังใดก็มื้ออื่นพุ้นแหละ ถ้ามาทันเพิ่นย่อเสา ไอ้อิหยังโรงเรียน สิไปย่อเสาเอิบเอิบซอยนำเด้อพ่อเด้อ โดย ถ้าว่าได้มาทัน ถ้าบ่ทันก็ตามนั่นแหละ สิไปเอิบดำดัง สิบ่ได้เอาง่ายดอก ทั้ง 25 ต้น
โอ้ ก็หลายคน หลายคน
หลายคนก็เอาขึ้นเทื่อละต้นแม่นบ่
จังหวะนี้แหละ จักมันจักต้น
โดย โดย
คือเก่า
คือเก่าเนาะ
เก่า เก่า
ไป โอเค สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อ น้องแตวเด้อเนาะ สบายดีเด้อ สบายดีเด้อพ่อเด้อ บ่ทุกคนเด้อ อยู่ดีมีแฮงเนาะ โดย ไป โอเค พ่อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ทางสกุลก็จะได้ขอลาเมือก่อนเด้อเนาะ พ้อกันมื้ออื่นพุ้นแหละพ่อพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าบ่ได้ไปทางอื่นทางไกลเนาะ จังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ แฮงใจกับน้องแตวตลอดมาตลอดไป พ่อพี่น้องเอ้ย ขอขอบคุณขอบคุณทั้งผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆ เนาะ ที่ได้ช่วยทั้งน้องแตวเข้ามา ขอให้อยู่ดีมีแฮงบ่สุสุสุคนเด้อ สำหรับคลิปนี้ทางสกุลบ้านนาขอลาพี่ลาน้องไปก่อน ขอกล่าวว่าสบายดี สบายดี